น้องในร้านนี่โต๊ะไหนนี่เก่งสุด
วี ไอ พี หนึ่งอ่ะพี่เนี่ยห้องแรกอ่ะ
มีอะไรบ้างครับพี่
ได้ข่าวว่าตอนนี้นี่เก่งไม่ใช่เหรอ ขอท้าดวลด้วยสิ
อ๋อได้ครับพี่เล่นด้วยกันก็ได้ครับ
อ่ะวางตังค์ ใครชนะได้ตังค์ไปเลย
โอ้พี่เอางี้เลยเหรอเล่นกันเฉยๆก็ได้พี่หนุ่ม
เล่นวางตังค์ไปเลย เล่นธรรมดามันสนุกอะไร
ๆได้พี่ถ้าพี่ต้องการผมก็อยากจะเลี่ยงปัญหากับพี่เหมือนกันถ้าพี่อยากจะวางตังค์ก็โอเคก็ได้ พี่พี่มาท้าผมผมให้เกียรติพี่เปิดก่อนเลยดีกว่า
So if you're lonely, you know I'm here waiting for you. I'm just a crosshair. I'm just a shot away from you. And if you leave here, you leave me broken, shattered, I lie. I'm just a crosshair. I'm just a shot, then we can die. I know I won't be leaving here with you. I say, don't you know? You say you don't know. I say, take me out. I wait, this could die. I wait, this could die. I want you.
To take me out. I move, this can die. I smooth, this can die. Come on, take me out.
โถ่เว้ยแพ้ได้ไงวะ อ่ะเนี่ยตังค์นาย
นายเงินนายเราไม่เอาหรอกที่เราเล่นกับนายก็แค่อยากให้นายรู้ว่ากีฬามันเล่นกันสนุกสนุกไม่ควรจะเอาการพนันมาเกี่ยวข้องอย่างนี้หรอก ทีหลังอ่ะนายก็ไม่ควรทำงี้อีกนะ กีฬามันก็คือกีฬาไม่ใช่การพนันนะนาย
เฮ้ย เราก็หลงตัวเองไปเราชนะมาทุกที่อ่ะ เราขอโทษแล้วกัน วันหลังเรามาเล่นกันสนุกสนุกดีกว่า
นายงั้นเรามาเป็นเพื่อนกันแล้วกัน เนี่ยแหละความหมายของคำว่ากีฬา